สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBD Story วันนี้ก็จะพามานี่ สอนวิธีประกอบนะครับ ชุดชุดเพลาสตาร์ทของ Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ว่า มันประกอบยังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหน รื้อออกมาแล้ว ออกมาล้างแล้วก็แบบประกอบไม่ถูกนะครับ ประกอบไม่เป็นนะ ก็จะมาบอกนะครับ นี่ผมจะให้มันหลุดเท่าที่มันจะหลุดได้นะครับ โอเคครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับ เพลาตัวเนี้ย แหวนตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะมี มันจะเป็นแหวน ที่รูข้างในมันจะไม่กลมนะครับ มันจะมีบาก บากอยู่นิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูบาก นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้เห็นช่องว่างเยอะๆไหมครับ แล้วก็เห็นไหมมันจะแคบลงนิดนึงอ่ะ อ่าเพื่อที่ว่ามันจะกันกันไม่ให้เพลาตัวนี้ ไม่ให้เฟืองตัวนี้หลุดออกจากเพลานะครับ แต่ว่าถามว่ามันหลุดได้ไหม มันก็อาจจะมีโอกาสหลุดได้นะ ถ้าเกิดว่าเราอัดออกหรือว่าดันมันแรงๆนะครับ หรือเคาะออกนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะหลุดออกได้ แต่ว่า มันก็ค่อนข้างจะยากมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแค่แบบเนี้ย แบบสะบัดไปสะบัดมาอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหม โอเคครับ เริ่มเลยครับ ต่อมาครับ ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย เฟืองตรงนี้เราเอาขบกันไว้ เลย มันจะมีนะครับ มันจะมีร่องหนึ่งที่ มันไม่เหมือนเพื่อนเห็นไหม มันจะเป็นร่องยาว ไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นฟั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 นใช่ไหม แล้วก็จะเป็น ร่องที่ที่ห่างแบบว่าที่ไม่มีฟันอยู่ ซี่หนึ่งนะครับ เราก็หา ให้มันตรงกับร่องตรงนี้เลยนะ เห็นไหม มันจะมีฟันหมดเลย แล้วก็จะเป็นร่องตรงนี้ ใส่เข้าไปให้มันขบกันนะครับ แล้วทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสปริงตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ แหวนตัวที่มันเป็นเหมือนเป็นฝาครอบแบบนี้นะครับ ครอบเข้าไปครับ เอาด้าน เอาด้านที่มัน ให้เอาด้านนี้นะครับ ด้าน ด้านเว้านี่นะครับ ครอบเข้าไปที่สปริงอย่างนี้เลย โอเค ต่อมานะครับ ที่เราเห็นไหมมันจะมีรู มันจะมีอยู่รูนึง กับสปริงตัวเนี้ย ให้เอาตัวเดือยสปริงตัวเนี้ย ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ตัวไอ้รูสปริงเนี้ยใส่ในรูนะครับ ใส่ในรู และตัวนี้อ่ะ ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัว สวมเข้าไปแล้วก็ล็อก สปริงอย่างนี้นะครับ ให้เราใส่เข้าไปก่อน ให้เราใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เล็งนะครับ เล็งให้ตัวเนี้ย เข้าไปครอบกัน เห็นไหม ครอบกันฮะ เห็นไหม นี่ นี่ครับ นี่คือการ นี่คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ แต่ว่าวิธี ที่ใส่เข้าไปอ่ะ ถ้าเกิดว่า นี่ตรง ตรงแข้ง เดี๋ยวให้ดู ในกรณีที่เราประกอบ คือตัวแข้งกลางเราไม่ได้ผ่านะครับ มันจะมี เฟืองเฟืองของไอชุดชุดราวเกียร์นะครับโผล่ขึ้นมาเพื่อขบกับตัวนี้นะเพื่อว่าเวลาสตาร์ท มันก็จะขบกันทำให้เครื่องหมุนนะครับ และมันจะมี แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง มันจะมีแผ่นตัวเนี้ย ปิดไว้อยู่อย่างนี้ ซึ่งถ้าเวลาเราใส่ มันจะลำบากนะครับถ้าใส่ทั้งชุดอย่างเงี้ยมันจะลำบากมากเลย อ่าให้เรานะครับ เวลาเราประกอบนะครับ ให้เราประกอบทีละชิ้นนะครับง่ายง่ายกว่าเยอะเลยครับให้ให้ให้เราประกอบทีละชิ้น ให้เราใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับมันจะใส่ง่าย ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับแล้วซึ่งตัวเนี้ย เดือยตรงเนี้ย มันต้อง เดี๋ยวผมหาผมหาให้ก่อน หาร่องก่อนแป๊บนะครับ เนี่ย เฟืองตัวเนี้ย มันต้องอยู่บนแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับ อย่าให้มันไปอยู่แบบนี้นะหรืออยู่แบบไหนแบบอยู่ข้างล่าง ของแผ่นนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือให้ให้มัน มีลักษณะที่ พอมันกลับไปอ่ะแล้วมันเกยขึ้นกับแผ่นบนนี้นะครับ นี่คือลักษณะที่ถูกต้องถูกต้องนะครับ ก็ใส่สปริงเข้าไปอย่างนี้ ใส่ฝาครอบนี้เข้าไป ใส่ฝาครอบไป ใส่สปริงตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใส่ใส่สปริงตัวนี้เข้าไปคือเวลาถ้ามันมีน็อต มีน็อตยึดอยู่แล้วก็มีมีฟันเกียร์อยู่เนี่ย ของจริงนะครับมันจะไม่ ไม่ไม่หลุดง่ายแบบนี้นะมันจะหลุดยากมากเลยเราก็ จะใส่สปงสปริงอะไรเนี่ยคือใส่ง่ายง่ายกว่า แบบนี้นะครับคืองงงงไหมแบบสมมติถ้า ถ้าอุปกรณ์มันครบอ่ะนะ เราใส่ทีละชิ้นอ่ะง่ายกว่า เออแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะให้มันง่าย แบบใส่ถ้าเราจะประกอบข้างนอกนะครับตัวเนี้ย แนะนำให้ถอดตัวนี้ออกก่อนก็ได้ถอดตัวเนี้ยเป็นน็อตเบอร์สิบสองตัวถอดออกก่อน แล้วเราก็ ยัดไปทั้งดุ้นเลยนะครับ แล้วเวลาใส่ตัวเนี้ย เราใส่ แล้วก็ให้ ให้เดือยตัวนี้นะครับ ให้มันอยู่บน บนนี้นะบนแผ่นเหล็กนะอย่าลืมนะ เพราะว่าพอมันอยู่บนแผ่นเหล็กอะ เฟืองตัวนู้นมันจะอ้ามันจะมันจะห่างกับเฟืองตัวนู้นทำให้เวลาเราสตาร์ทเสร็จแล้วอะแล้วเราปล่อยกลับอะเราปล่อยคันสตาร์ทกลับอะ มันจะมาเกยตรงเนี้ยทำให้มันไม่มีเสียงดังแกรกไงนึกออกไหม อืมพอเราใส่เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับประกอบเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้มือใช้นิ้วเลยก็ได้นะครับใช้ใช้มือเนี่ย งัด งัดให้เนี่ย ไอ้สปริงตรงเนี้ย มันมาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับโอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ คลิปสอนอะไรแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำ เดี๋ยวเราจะมีคลิป คลิปที่ประกอบทั้งเครื่องเลยให้ดูเหมือนกันว่า จะใส่ยังไงครับแต่อันนี้ก็คือเป็นการ มาบอกเฉยๆว่า ว่าถ้าเฉพาะชุดเนี่ย มันประกอบมันใส่มันเรียงกันยังไงนะครับโอเคครับก็ถ้าอีกรอบนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ